หนึ่งสองสามสี่ RW หลังจากหายไปหลายเดือนมากๆนะผม อันนี้ก็ผมก็ตัดสินใจมาทำคลิปต่อ คลิปแรกก็ จะทำคลิปอะไรดีวะนั่นเองเนาะ แบบ เออว่ะกูชอบเล่น parkour นี่หว่ากูก็ทำคลิป parkour ดีกว่าอะไรแบบนี้ เราก็พยายามเลือกคลิป parkour ที่ ดีอยู่ วันนี้เล่นแบบอะไรนี่เนาะอืม อันนี้ก็ มาเริ่มได้ จังหวะนี้ กินถั่วอร่อย เอาจังหวะนี้ คือการเล่น parkour ถ้าใครเคยเล่นมาครับก็จะรู้นะ โอ้ก็คือมึงกระโดดไปยังไงก็ได้อะมึงตกอะเออแค่ ครับ ความจริงกดชิปเอาก็ได้นี่คือเทคนิคที่คนเขาใช้กัน กดชิปเอาดีกว่า <laughs> แล้วไก่เนี่ยมันจะช่วยให้คุณวิ่งเร็วขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ไก่ย่างก็หายไปไหนหมดวะช่างโอเค ซึ่ง ซึ่งการทำแบบนี้ก็นะ เป็นการเปิดตัวช่อง ของเราเหมือนเดิม ไม่ใช่เปิดตัวเขาเรียกว่าการกลับมาคือทำคลิปนี้ทำไปเล่นๆบอกว่ากูกลับมาแล้วนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะ ถ้าว่าจะทำจริงจังอะไรเรื่องนี้คือสัตว์เลี้ยงของผมเองที่ว่าปั๊บบี้ ไม่ได้นั่งเฮียมันนะแม่งมาชื่อนั่นเอง ช่าง ซึ่งไม่รู้ว่ามันสูงขนาดไหนโอ้เฮียแม่ง สั้นอยู่อะ แบบนี้สั้นมากเลยนะแต่มันช่างคลิปนี้ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้ยาวอยู่แล้วเพราะว่ามันคลิปการกลับมาของผมเฉยๆการกลับมาเล่นวงการพร้อมกับ คนติดตามแค่สองคน <laughs> อะไรอย่างในปานติดตามช่องมึงเลยนะมึงไม่ลงคลิปสักทีนะ ก็ไม่แปลกใจนะผมวัยรุ่นไทยสมัยนี้ก็ไม่ค่อยลงคลิปกันหรอกเพราะอะไรรู้ไหม ขี้เกียจ <laughs> ใช่ครับขี้เกียจ มันขี้เกียจครับผม ตายละอืม เขาเรียกว่าข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะ ฮะ ไม่ได้ผิดพลาดทางเทคนิคแบบธรรมดา ผิดพลาดแบบโคตร เขาบอกมาเยอะ อืมแต่ผมอ่ะอืม ก็คือถ้าคุณตกคุณก็จะตายแล้วคุณก็ต้องไปเริ่มใหม่อืม อืมยั่วน้ำลาย เออยั่วน้ำลายป่ะอืม สำหรับใครดูตอนกินข้าวก็ต้องขอโทษด้วยนะ เป็นไงยั่วน้ำลายอืม ทำไมมันไม่ตาย เอาละนะคลิปนี้จะกลายเป็นคลิปหัวร้อนละอืม ต้องใช้สมาธิ สมาธิ สมาธิ สมาธิตายไปแล้วครับตอนนี้ กูมีไก่ย่างนี่หว่ากูมันไก่ ย่างนี่หว่าเออทำไมกูไม่ใช้มันไก่ย่างอืม อืม อืมก็โหดอะนะโหดก็ได้ได้ได้ครับผมตอนนี้มามาได้ ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายคลิปตอนนี้ แล้วบักขาดข่าวเดียวสอบติดแล้วเว้ยทำให้เราไม่เดินยึดโทรศัพท์แล้วเราก็สามารถปั่นคลิปได้เลย ผมมีกำลังใจทำคลิปเพราะอะไรรู้ไหม เพราะสอบติดนี่แหละเออว่าจะบอกเรื่องที่สอบติดให้รู้ว่าผม สอบมหนึ่งติดแล้วเว้ยถ้าผมมึงแค่มหนึ่งเองนะ ใครๆก็รู้อยู่แล้วแหละถ้า ก็รู้อยู่แล้วแหละครับถ้าแบบว่า คุณเป็นผู้ติดตามช่องผมตั้งแต่ตอนที่ผมลงคลิปนี้เพราะอะไรรู้ไหม มีกันแค่สองคนก็คือเพื่อนกับกูแค่นั้นเออก็คือเพื่อนกับเพื่อนคุยกัน อ๋อก็คือบอสกับเนปาลนั่นแหละพูดง่ายๆ กัปตันเมื่อไรจะติดตามช่องฮะ เฮ้ยกัดเลี้ยวโอ้โหคือบอกเลยนะว่า คือผมไม่มีห้องแบบตัดเสียงตัดไมค์ตัดใจตัดอะไรนะเนี่ยทำให้เรา ต้องทน พัดลม พัดลมแบบ คือถ้าถ้าเปิดพัดลมอ่ะ นั้นมันจะเข้าไมค์ครับใครๆก็รู้ว่าถ้าลมเข้าไมค์จะเป็นยังไงเรา เสียงมันก็จะไม่น่ารับฟังเท่าไหร่โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพราะผมชนะแล้วชนะภายในห้านาทีครับ โอเคนะ ขอนั้นไม่นะใครเล่นมินิเวิร์ก็ add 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 ชื่อผมได้นะผมชื่อว่า เก็บไว้นะ ชื่อแบบนั้นแหละไม่รู้จะตั้งชื่อแบบนี้ทำไม